ทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 27 ของเดือนสิงหาคมปี 2566 วันนี้มีกิจกรรมของตำบลหนองไก่นกคือตักบาตร ถนนสายวัฒนธรรมที่ วัดบ้านหนองยอ จะเริ่มเวลาประมาณ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ก็จึงชวนญาติโยม ไป ประพฤติปฏิบัติธรรมละจาคะ ละความตนี นะละความตนีด้วยการบริจาคทาน และสมาทานศีล นะในวันนี้เวลาประมาณ 8 โมง วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในหมวดธรรม พุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 4 วันนี้พูดถึง ตอนหนึ่งที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าการเห็นซึ่งความไม่เที่ยง จะละอวิชชาได้ อวิชชาแปลว่าความไม่รู้เนี่ย จะละด้วย เหตุอะไรอันนี้พระเจ้าทรงสอน ว่ามีภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยไปกราบทูลพระพุทธเจ้า แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสว่าธรรมอย่างหนึ่งนั้นมีนะ ธรรมอย่างหนึ่งนั้นคืออะไรพระองค์ได้ทรงตรัสว่า ภิกษุเมื่อรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุโดยความเป็นของไม่เที่ยง อวิชชาจึงจะละไปวิชชาจึงจะเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูป ทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยง เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณ ทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยง เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสทั้งปวง โดยความเป็นของไม่เที่ยง เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ใช่ สุขก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยงอวิชชา จึงจะละไปวิชาจึงจะเกิดขึ้น เมื่อภิกษุ รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้อวิชชาจะละไปวิชาจึงจะเกิดขึ้น ในกรณี เสียงกรณีกลิ่นกรณีลิ้นกรณีกาย กรณีใจทั้งหมดก็ทรงอุปมาเหมือนอย่างเดียวกัน คือเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยง นะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา นั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่า จะละอวิชชา แล้ววิชาจะเกิดขึ้น ในหลายพระสูตรด้วยกันยกตัวอย่างเช่นความไม่เที่ยงเนี่ย เราสวดตอนเช้าจะไม่ทำวัดเช้า เอวังพหุลังสาวเกวิเนติเนี่ยย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายโดยส่วนมาก ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยงใช่ไหมรูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา อันเนี้ยพระองค์ทรงสอนไว้เลย สอนบ่อย แล้วก็ สอนหมู่ภิกษุทั้งหลายเห็นอย่างนี้ การเห็นอย่างนี้จะละอวิชชาได้ แต่ทุกวันที่เราไม่เห็นอย่างนี้เพราะเรายึดถือว่า รูปของเรามันเที่ยง แต่แท้จริงรูปก็แสดงความไม่เที่ยงอยู่โดยลำดับ เช่นความเป็นเด็กความเป็นเด็กก็ตายจากเราไป ก็แสดงว่าความเป็นเด็กมันไม่เที่ยงใช่ไหม ความเป็นหนุ่ม นะความเป็นหนุ่มก็ตายจากเราไปนะความเป็นหนุ่มก็ไม่เที่ยง ความเป็นกลางคนนะ หรือความเป็นคนแก่ นะปัจฉิมวัยเกิดขึ้นในสุดความแก่ตายจากไปก็ไม่เหลืออะไร อันนี้เราจะเห็นรูปเราไม่เที่ยง นอกจากนั้นเห็นอารมณ์ที่เรียกว่าเวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆก็ตามก็ไม่เที่ยง นะสัญญาจำได้หมายรู้ก็ไม่เที่ยง สังขารการปรุงแต่งก็ไม่เที่ยง วิญญาณตัวรู้แจ้งก็ไม่เที่ยงนะ เมื่อเราเห็นอยู่อย่างนี้เสมอเสมอเนี่ยพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จะละวิชาและวิชาจะเกิดขึ้น โดยการเห็นเพียงเท่านี้แหละ เห็นไม่เที่ยง ก็ยกตัวอย่างตาเราเห็นรูปรูปที่เราเห็นนั่นนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ภูเขา อากาศหรืออะไรก็ตาม เราเห็นตอนนี้เดี๋ยวสักระยะหนึ่งมันก็เป็นอย่างอื่น อย่างตอนนี้กำลังมืดอยู่ ดวงตาเราเห็นว่ามันมืดแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งความมืดก็จะหายไป ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ พระองค์สอนให้พิจารณาเนี่ยเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์นะเป็นอนัตตานั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา ถ้าเป็นอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยก็จะละอวิชชาคือความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่ง ที่แตกสลายที่ว่ารูปแตกสลายเวทนาแตกสลาย สัญญาเป็นของแตกสลายวิญญาณเป็นของแตกสลายนะ ไปจนถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของแตกสลาย เมื่อเราเห็นได้อย่างนี้เนี่ย วิชาจะละไปวิชา นาติจะเกิดขึ้น เห็นแจ้งตามความเป็นจริง แล้วเราจะอยู่บนโลกนี้ อย่างไม่ถูกความทุกข์ขบกัด อย่างไม่ถูกความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจขบกัด ว่าโอ๋หนอเราแก่แต่ผู้เดียวเราเจ็บแต่ผู้เดียวเราตายแต่ผู้เดียว เราเศร้าโศกเสียใจแต่ผู้เดียวแท้ที่จริงก็เป็นทั้งหมดกับสภาวะที่มีการเกิด สิ่งใดก็ตามที่มีการเกิดแล้วก็จะแก่ไป คำข่าไปเจ็บไป แตกสลายไปอย่างนี้ นี่คือความจริง พระเจ้าทรงตรัสว่านี่คือทุกอริยสัจ อริยสัจจะ แล้วก็เป็นความจริง ธรรมชาติอันนี้ไม่ได้เป็นของใครแต่เป็นของที่ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้ แล้วพระเจ้าก็ทรงมาบอกมาหงายสิ่งที่ความไว้มาจำแนกแจกแจงว่า สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่เป็นเหตุ เป็นธรรมอันหนึ่งที่เราเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดอย่างนี้ ถ้ามีตาตาก็จะเป็นเหตุทำให้เห็นรูป เมื่อเห็นรูปแล้ว ตาก็จะเป็นธรรมที่เป็นเหตุจากการที่เห็นรูปเกิดธรรมข้อต่อไปคือสุขทุกข์เฉยๆสาชาวบ้านเรียกว่าชอบหรือไม่ชอบหรือว่าเฉยๆมันก็จะเกิดขึ้นจากการเห็น ไปจนถึงการฟังนั่นแหละ พอมีหูมีเสียง มีโสตวิญญาณไปร่วมรับรู้เสียงจึงปรากฏที่ตา เมื่อเสียงจึงปรากฏที่หู เมื่อเสียงปรากฏที่หูแล้วธรรมข้อต่อไปจึงปรากฏขึ้นที่หูคือ พอใจไม่พอใจหรือเฉยๆนั่นเอง นี่คือธรรมที่เป็นเหตุเหตุที่มาจากธรรม ก็เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้แล้ว เราจะบอกขอสิ่งนั้นอย่ามีเนี่ยก็หูมีอยู่ก็ต้องได้ยินเสียงใช่ไหมถ้ามันมีเสียง แต่ถ้ามันไม่มีเสียงก็ไม่ได้ยินอย่างเงี้ย อันนี้เป็นธรรมตรงๆไปตรงมาไม่ได้หลอกลวงใคร และก็ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่เคยสอนแล้วคน ที่มีสัญญา และวิญญาณคลองอยู่แล้วจะฟังไม่รู้เรื่อง ยกเว้นแต่สัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์เนี่ยจะรู้เรื่องเพราะว่าทุกคนมีตามีหู มีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเหมือนกัน เมื่อมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเหมือนกันก็จะเห็นอย่างนี้แหละ เมื่อเห็นแล้วชอบไม่ชอบฟังแล้ว เสียงเกิดขึ้นชอบไม่ชอบหรือเฉยๆก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงจะละอวิชชาคือความยึดมั่นถือมั่นว่า เรา เห็นเราได้ยินเราได้ดมเราได้สัมผัส นะเย็นร้อนอ่อนแข็ง เราได้คิดนะความเป็นเราที่อยู่ตรงนั้นจะคลายออกไป เมื่อความเป็นเราไม่มีเนี่ยเอเสวันโตทุกขสะก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ธรรมบทนี้พระเจ้าได้ทรงสอนกับพาหิยะ พาหิยะเป็นพราหมณ์แก่ ไปหาพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าขอท่านสมณะโคดมจงแสดงธรรม ให้แก่ข้าพระองค์เถิดใน ขณะที่ข้าพระองค์นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ได้มีดวงตาเห็นธรรม เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนแก่แล้วผ่านกาลเวลายาวนานมา จะไปเรียนปริยัติก็ไม่ได้ จะไปเรียนเรื่องปฏิบัติก็ไม่ได้ เพราะว่าแก่แล้ว พระองค์ก็ทรงสอนพาหิยะ เธอจงทำแค่ทำจิตว่าเพียงสักว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามมาทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายไปจนถึงใจ เธอก็มีความรู้สึกว่าสักว่าสักว่าเท่านั้น ถ้าเธอทำได้เท่านี้โลกนี้ก็ไม่มีโลกอื่นก็ไม่มี โลกไหนๆก็ไม่มี เอเสวันโตทุกขสะเธอก็พ้นจากทุกข์ เห็นไหมพ้นจากทุกข์ของพระพุทธเจ้าก็คือพ้นจากการเกิดแก่ตาย ถ้ามีเกิดแล้วจะมีแก่มีเจ็บมีตายแต่ถ้าเราไม่มีเกิดแก่ตายก็ไม่มี อันนี้คือความหมายพ้นทุกข์ แต่เมื่อเราเกิดแล้วเราจะบอกไม่มีทุกข์เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นแต่โสดาบัน ได้มีคุณธรรม4ประการคือมีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธเจ้า มีศรัทธาตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีศรัทธาในพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มีศรัทธาคือมีศีล มีสุตตะมีจาคะมีปัญญา ในสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เรา เป็นโสดาบันแล้วก็มีความทุกข์น้อย พระโสดาบันนี้ทุกข์น้อย พระองค์ทรงตรัสว่าทุกข์เหมือนน้ำหยด หนึ่งหรือสองหยด นั่นเราก็ทำตัวของเราที่เป็นมนุษย์นี่แหละ ที่เต็มไปด้วยความทุกข์เนี่ยให้เหลือทุกข์แค่น้ำเท่ากับน้ำหยดสองหยด นะเป็นโสดาบันให้ได้ ถ้าเราเป็นโสดาบันได้ทุกข์ที่จะเกิดขึ้น กับเราจากการยึดมั่นถือมั่นเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเนี่ย มีสังขารจึงมีวิญญาณมีวิญญาณมีนามรูปมีนามรูปมีสลายตนะมีสลายตนะก็มีผัสสะ มีผัสสะก็มีเวทนามีเวทนาก็มีตัณหา พอมีตัณหาก็มีอุปทานพอมีอุปทานก็มีภพพอมีภพก็มีชาติ พอมีชาติก็แก่ตายก็จะตามมา เมื่อแก่ตายตามมาความเศร้าโศกเสียใจล่ำไรลำพันธ์ จากของรักของชอบใจก็จะตามมา อันนี้คือสภาวะของอวิชชา แต่เมื่อเราเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยง ไม่ว่าอะไรที่เห็น ทางตาได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูกได้ลิ้มรสทางลิ้นได้สัมผัสทางกาย ได้ทำอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดทางใจไม่เที่ยง จะละอวิชชา คือความไม่รู้ความสงสัยก็จะหายไป ไม่เชื่อโยมก็ลองนั่งเอาสติอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์ที่มันเข้าไป เหตุมันก็ดับ แล้วก็หายใจออก ไม่ว่าหายใจออกจะเป็นสุขเป็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับการออกมันก็ดับไปแล้วมันก็มีเข้ามาใหม่ ก็มีเท่านี้หายใจเข้าหายใจออกเกิดดับจะสุขจะทุกข์ก็เกิดดับ เมื่อเราเข้าใจโลกอย่างนี้อันนี้เรียกว่า เป็นการเห็นตามความเป็นจริงนะ จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มนี้บอกให้เราเห็น ถึงวิธีละอวิชชา ก็เพียงแค่มอง ทั้งหลายสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตา นะรูป นะไปถึงเวทนาไปถึงสัญญา ไปถึงผัสสะที่เกิดจากตาก็เป็นของไม่เที่ยง เพียงเท่านี้ก็จะละอวิชชาได้อย่างเงี้ยอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้จักการดับไม่เหลือของทุกข์และไม่รู้หนทางดับไม่เหลือของทุกข์ ผู้ที่ตกอยู่ในห้วงอย่างนี้เรียกว่าผู้มีอวิชชานะ เราก็ทำวิชาให้เกิด พระเจ้าสอนทำวิชาให้เกิดคือโดยเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาวิชาก็จะเกิด ซึ่งตรงกันข้ามกับวิชาทางพุทธทางโลกใช่ไหม ต้องเรียนจบสาขา100 กว่าวิชาจึงจะเรียกว่าจบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นวิชาทางโลก แต่โยมจะรู้อย่างไรจบด็อกเตอร์จบปริญญา เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองร่ำรวยอยู่บนโลกนี้มากมายแค่ไหนก็เอาตัวไม่รอด แต่พระเจ้าวิชาที่พระเจ้าสอนเนี่ย เช่นการรู้จักความจริงในอวิชชาเนี่ยอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท เรื่องอริยสัจสี่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี้ เป็นวิชาที่ออกจากทุกข์เป็นวิชาที่เอาตัวรอด เพราะวิชาที่โยมมีทางโลกเอาตัวไม่รอด พุทธเจ้ายืนยันเลย อย่างเก่งโยมก็มีทรัพย์สินเงินทองใช้บนโลกมนุษย์นี้อย่างมีความสุข แต่ในสู่แก่เจ็บตายไป นะทรัพย์สมบัติก็เป็นของคนอื่นต่อไป แต่การที่เราได้รู้จักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่ต่างหาก ทำให้เอาตัวรอด จากแก่เจ็บตาย เอาตัวรอดจากตกวงเวียนอยู่ในอวิชชา กลายเป็นผู้มีวิชา ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มี3ท่านด้วยกันนะ เนื่องด้วยเป็นวันหยุดด้วยหลายคนก็กำลังหลับไหลอยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติ สิ่งใดเป็นธรรมชาติอย่างนี้ สิ่งนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละและเราก็จะหลับแต่ตื่นอยู่อย่างนี้ ไปจนกว่าหมดเวลาแสดงละครแห่งชีวิตนะ ขอโมทนาขอเจริญพร